สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ อัพผลงาน อัพงานดีไซน์ของคุณนะคะ ก็ จะข้ามขั้นตอนการเข้าใช้ไปเลยนะคะ ก็ถือจะว่าคนที่ชมวิดีโอนี้คือคุณมีอยู่แล้วนะคะ คุณมี Account อยู่แล้ว หรือต้องการชมเพิ่มเติมก็ไปคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้นะคะ โอเค ทีเนี้ยพอหน้านี้หน้าแรกเลยเนี่ย คุณจะเห็นคำว่า My Account ตรงนี้ใช่ไหมคะ พอคลิกแล้วเนี่ยเขาก็จะมาที่หน้าเนี้ย พอมาหน้านี้คุณจะเห็นคำว่า My Front My Storefront หรือคำว่าเนี่ย Upload Design นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ค่ะ Upload Art My Storefront ก็คือกรณีไปดูหน้าร้านใช่ไหมคะ ไปดูหน้าร้านของคุณไปตรวจเช็คอะไรคร่าวๆ แต่ทีเนี้ย คำว่า Upload Art กับ Upload Design ไม่ว่าจะเป็นอันนี้หรืออันนี้เนี่ย คุณก็คลิกได้เลยเลือกได้เลยนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ทีนี้เราจะอัปโหลดเป็นแบบไฟล์เดี่ยวๆแบบนี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ อันนี้คือสำหรับแบบเป็นหลายๆไฟล์นะคะ หลายๆไฟล์ อาจจะแบบมีดีไซน์หลายๆนะคะ หลากหลายเยอะแยะ อันนี้จะดูแบบเดี่ยวๆ คลิกเข้าไปนะคะ มาแล้วตรงนี้ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ คลิกที่ภาพนี้นะคะ ทีนี้คุณจะเห็นว่าอันนี้ให้ดูปัญหาก็คือในเรื่องของไซส์ใช่ไหมคะ ขนาดว่ามันไม่ได้มันใหญ่ไม่พอนะคะ ใหญ่ไม่พอตอนปริ้นอะไรแบบนี้ก็ปรับแก้นะคะ ก็อย่างน้อยเท่านี้ ทีเนี้ยเราเองก็อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้มากนักนะคะ ก็ปรับไปตามที่แบบพอจะสามารถทำได้ ก็เลยนะคะเขาบอกว่าอย่างน้อย 1,500 Pixle ใช่ไหมคะความกว้างหรือ สูงประมาณ สูงยาวประมาณ 1995 Pixle อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้ก็เลยจะแนะนำก่อน ก็เราจะไปปรับแก้รูปภาพกันนะคะ จะแนบลิงก์ของเนี่ย อันนี้ค่ะ ก็คือเหมือน ลบพื้นหลังของภาพออกไปอะไรเงี้ยนะคะ จะแนบลิงก์มาให้คุณด้านล่างไปคลิกนะคะ แล้วก็คลิกอันนี้ แล้วก็จะมาที่เว็บนี้นะคะ แล้วก็มาอัปโหลดงานขึ้นมา โอเค อัปโหลดจะตัดพื้นหลังออก นี่ค่ะ เรียบร้อย ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดาวน์โหลด นะ คือเขาจะตัดให้เราอัตโนมัติเลย เราแค่อัพเข้ามาแล้วก็ตัดอัตโนมัติเป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณก็ลองดูว่าคุณโอเคไหมนะคะ แล้วก็สามารถปรับแก้ตรงนี้ได้นะคะ โอเค อ่ะ ดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์จะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนี้นะคะ อันนี้จะใช้ลองปรับขนาดภาพนะคะ โอเค พอมาแล้วคุณเห็นคำว่าอัปโหลด ก็คลิกอัปโหลด แล้วก็ เลือกภาพที่คุณต้องการจะปรับขนาด นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ ตรงนี้นะคะ เนี่ย อันนี้คือขนาดที่เราลองใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ resize ตรงนี้คุณก็ลองทำดูได้นะ ซึ่งถ้าใครที่เชี่ยวชาญในเรื่องพวกนี้นะ คุณอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะคะ หรือทำได้ เป๊ะอะค่ะ คือมีขนาดที่เป๊ะกว่านะ อันนี้ก็คือแบบ เป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยได้เยอะเลยนะคะ โอเค ได้แล้ว ทีนี้พอได้เสร็จสรรพเราก็จะดาวน์โหลดภาพนี้นะคะ ก็ด้านล่างของเนี่ยหน้าเว็บเพจเนี่ยเขาจะมีให้เราดาวน์โหลด เนาะ ทีนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางก็คือPowerPoint นะคะ ก็จะลองใช้ PowerPoint ช่วยก็ได้ มุมบนขวามือคำว่า Picture Format ตรงนี้ค่ะ นะเวลาคุณคลิกไปที่ภาพคุณจะเห็นตรงนี้นะคะ อันนี้คือปรับขนาด นะคะ กว้างยาวอะไรแบบนี้ค่ะ ของภาพได้เช่นกัน นี่ก็คร่าวๆนะคะ โอเค ทีนี้พอเราได้ภาพมาแล้ว ลองมาอัปโหลดกันอีกรอบหนึ่ง อัปโหลดตรงนี้นะคะ นี่ อ่ะ มาแล้ว ได้แล้วแหละ แต่ว่าก็ยังไม่สมบูรณ์อยู่ดี เขาบอกว่า คือมันยังไม่ใหญ่พอแต่สำหรับงานที่เป็น เขาบอกว่าเป็น wall art แสดงว่าโอเค คือมันได้กับงานอื่นๆแล้ว แต่สำหรับ wall art เนี่ย ยังไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า เออเราไม่ขายงานอันนี้ก็ได้ เราขายงานที่เราทำได้ ก็เอาตามนั้น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ cover หรือว่าครอบคลุมให้ขายได้ทุกชิ้น คุณก็ไปกับปรับแก้ภาพนะคะ ปรับแก้ภาพเพิ่มเติม นะคะ แต่สำหรับเราก็โอเคอ่ะเอาเท่านี้ก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่านะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ทีนี้นะคะ หน้านี้ก็คือเขาอยู่ในหน้าเดียวกันกับหน้าเว็บเมื่อกี้นะคะ ด้านล่าง ใส่หัวข้อชื่องานของคุณ ใส่คำอธิบายที่จะดีมากถ้าเกี่ยวข้องกับผลงานที่คุณออกแบบ แล้วก็ตรงนี้นะคะให้เลือก ที่เกี่ยวกับงานของคุณนะคะ แล้วเขาก็จะแบบมาช่วยให้เราค้นหาคำได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างคำว่า dog lover เนี่ยบางทีขึ้นมาเลยนะ ว่าเกี่ยวกับเนี่ยค่ะ keyword ด้านบนตรงนี้คุณก็คลิกคลิกคลิกได้เลยง่ายมากนะคะเอากี่คำก็อะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้คืองานเป็น เกี่ยวข้องกับเนื้อหาผู้ใหญ่หรือเปล่า เนื้อหาผู้ใหญ่ 18 บวกอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่คุณก็คลิก no นะคะ โอเค แล้วพอเสร็จตรงนี้ก็ด้านล่างไปดูด้านล่าง นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นด้านล่างนะคะ เขาก็จะโชว์ให้เห็นว่างานดีไซน์ของเราอยู่บนชิ้นงานแบบนี้นะ ตัวอย่างเช่นเสื้อเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้คุณก็มาดูนะ ตรงนี้คุณจะปริ้นภาพทั้งด้านหน้าด้านหลังหรือทั้งหน้าและหลัง นะคะ ก็ติ๊กเอานะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ คุณจะเห็นคำว่าเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมาปรับมาเลือกสีนะคะ เลือกข้อมูลเพิ่มเติม นะคะ ทีนี้คำว่า on ถ้าคุณเห็นเป็น on สีเขียวโอเค แสดงว่าเปิดเพื่อขายได้แล้วนะคะ ทีนี้ไปดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้คือตัวอย่าง สมมุติตรงด้านหลังเนี่ย รูปเนี้ยนะคะ ภาพสัญลักษณ์ลูกศร สามเหลี่ยมเนี่ยนะ พอคุณคลิกไปก็จะมีสีขึ้นมาแบบนี้ ให้คุณเลือกสีที่คุณจะตั้งไว้เป็นสีแรกอะค่ะ สีแรก คืออาจประจำหน้าร้านของคุณหรือคนคลิกมาเขาจะเจอสีแรก ส่วนสีอื่นๆที่ ที่แบบ มีให้สำหรับสินค้านั้นๆน่ะ คือก็แล้วแต่ลูกค้าเขาไปคลิกดูเอาเองนะคะ ประมาณนี้คุณก็เลือกไปว่าจะเลือกสีอะไร อันนี้เป็นตัวอย่างสมมุติเลือกสีขาว คุณจะเห็นว่าที่ขึ้นสีขาวมาทั้งหมด อันนี้พอดีว่าลองคลิกตรงเป็น baby body suit เนี่ยค่ะ เลือกสีขาวแล้วเขาก็ขึ้นเป็นเนี่ยของอะไรที่เกี่ยวกับ baby ทั้งนั้นเลย เป็นสีขาวขึ้นมาให้เราอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ส่วนอย่างตรงอย่าง hoodie นะคะ แล้วก็ baseball tee อะไรพวกนี้ค่ะ คุณก็ทำเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็อย่างเชิ้ตก็เช่นกันนะ ก็ลองดูค่ะ เลือกสี ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ทำให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นอันนี้ก็พอดีให้ดูตรง baseball tee นะคะ hoodie ตัวอย่างค่ะ อาจจะเลือกเป็นสีดำหรือว่าเป็นขาวน้ำเงินอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ด้านล่างมาดูด้านล่าง ตรงนี้เขาก็เหมือน เป็นสีที่เราอยากจะให้มันแบบให้สินค้าเรามีเนาะ แน่นอนคุณก็คงอยากให้มีสีแบบ ทุกสีอะเพื่อ ตอบโจทย์ลูกค้าบางทีลูกค้าแต่ละคนก็อาจจะอยากได้หลากหลายใช่ไหมคะ คุณก็สามารถเนี่ยตรงนี้ก็ของเรานะคะ เราเลือก all เลยคลิก all ตรงนี้เลยนะคะ เลือกทั้งหมดค่ะ อยากให้แบบเต็มที่ไปเลยนะคะ จากนั้น ด้านล่างก็ให้ดูค่ะว่าโอเคเนี่ยนะ มีแบบนี้นะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ ภาพของคุณงานดีไซน์ของคุณจะไปอยู่ชิ้นงานในลักษณะประมาณนี้ค่ะ แล้วคุณเห็นอันนี้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้ติ๊กยังเป็น off แบบนี้ คุณก็สามารถเปิดให้เป็นสีเขียวได้นะคะ ก็คือดันไปทางขวามือให้เป็นสีเขียวเปิดขายนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค ทีนี้ด้านล่างตรงนี้คุณเห็นตรงนี้ไหมคะ อันนี้ต้องติ๊กก่อนที่เราจะ กดส่งคือ publish นะคะ เหมือนทำให้เป็นสาธารณะ และก็ด้านล่างมาค่ะ เมื่อกี้เราติ๊กกันมาแล้วเนาะตรงนี้ ทีเนี้ยตรงสีเขียว publish คือถ้าคุณคลิกตรงนี้นะคะ สินค้าของคุณจะเป็นสาธารณะ ก็พร้อมขายค่ะ อารมณ์แบบพร้อมขายละ แต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อมหรือมีอะไรบางอย่างที่ไว้เพิ่มทีหลัง ก็ save for later ไว้ก่อน นะคะ แล้วค่อยไปปรับแก้ แล้วค่อย publish อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ เพราะนั้นสีเขียวคือเป็นสาธารณะ จะเห็นงานเปิดขาย เพราะนั้นลองดูดีๆว่าคุณ publish หรือว่า save for later นะคะ ถ้าสีฟ้าเนี่ย save for later คือ เหมือนเก็บไว้ก่อนนะคะ ไว้ปรับแก้งานยังไม่ออกนะคะ งานยังไม่ขึ้น ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับ TEEPUBLIC นะคะ โอเค อันนี้พอ publish ใช่ไหมคะ เขาจะมาให้เราเนี่ยมาหน้านี้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งที่จริงหน้านี้ก็อาจจะแบบไว้คลิกเพิ่มเติมมาจาก Font Store ก็ได้เพื่อดูนะว่าเวลา สินค้าของเรานะคะ เวลาคนเขาคลิกมาดูเนี่ยเป็นยังไง คุณก็จะเห็นว่าโอ้มีสีให้เลือกแบบนี้นะ แล้วก็มีขนาดมีสไตล์มีอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ คุณก็ลองคลิกดู ว่ามันเข้าท่าหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค ทีนี้ให้มาดูอีเมล พอดีว่าพอหลังจาก อัปโหลดชิ้นงานไปใช่ไหมคะ อีเมลเขาก็อันนี้ที่จริงไม่ใช่อีเมลเตือนว่าคุณได้อัปโหลดงานอะไรหรอกนะ <laughs> แต่เป็นอีเมลที่โอเคลิงก์ไว้ก็จริงอะเราลิงก์ไว้กับหน้าร้าน แต่ในขณะเดียวกันเหมือน TEEPUBLIC เขาก็อัปเดตแหละเชื่อมต่อกับเราว่า ตอนนี้มีสินค้าด้วยงานดีไซน์ใหม่สำหรับใคร คุณจะเห็นตรงนี้นะคะว่าออกแบบแล้วก็ขายโดยใครก็จะเป็นชื่อของผู้ขายผู้ออกแบบอะไรแบบนี้นะคะ ก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าโฆษณาให้เจ้าตัว <laughs> แต่ว่ามันก็ทำให้เราเห็นนะคะว่าเอองานเรามันเหมือนเป็น Public แล้ว คือตอนนี้มันอยู่ในหน้าร้านที่คนสามารถเห็นได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะนั้นพอคุณเสร็จแล้วเนาะคุณก็ลองมาเช็คอีเมลสักนิดนึงว่ามีอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ เราไปคลิกดูใน Front Store คืองานอะพอ Publish ปุ๊บอะมันก็จะออกขายเลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณในการโปรโมทงานของตัวเองแล้ว ทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงที่หน้าเว็บนี้นะคะ มาคลิกตรง My Account ใช่ไหมคะ นี่กรณีถ้าต้องการจะมาที่ฟอนต์ นะคะ ที่ Store นะคะ เนี่ย หน้าร้านนะคะ Store Front Online Store ของคุณนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาที่หน้านี้ นี่ก็เป็นตัวอย่างหน้าร้านนะ ก็จะมี ปกหลังใช่ไหมคะ มีภาพโปรไฟล์อะไรต่างๆ ก็ว่าไป แล้วก็นี่ค่ะ เห็นไหมคะ งานปรากฏเรียบร้อยแล้ว ก็สบายใจนะคะ โอเคค่ะ นี่ ขยายมานิดนึง คุณจะเห็นคำว่า edit ตรงนี้สำคัญเผื่อต้องการปรับแก้ คลิกได้เลยนะคะ จากหน้าร้านของคุณนะคลิกเข้าไปค่ะ ก็จะมาเนี่ยประมาณนี้นะคะ edit design แล้วก็ข้อมูลด้านล่างเหมือนกับที่เราทำตอนที่เราอัปโหลดตอนแรกเลยเหมือนกันเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชมนะคะสำหรับวิดีโอนี้ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ ๆ แล้วก็ฝากติดตามช่องไว้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ